ทางรอดของทุกคนเมื่อค่าธรรมเนียมรายใหญ่ขึ้นมาเป็น 20% เกือบทุกแพลตฟอร์ม แก้ยังไงดีครับอาจารย์ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ Shopee Lazada TikTok Shop ตอนนี้ค่าธรรมเนียม 20% เรียบร้อยแล้ว พอไปรวม 20% นะ ไปรวมค่า ad อีกสัก 20 เป็น 40 ไปรวมบางคนปล่อย Affiliate อีก 10 รวมเป็น 50 นี่ยังไม่รวมภาษีอีก 10 เป็น 60 นะ เห็นไหมว่าแค่เริ่มก็มืดซะแล้ว คือตื่นเช้ามาก็มืดแล้วใครดับไฟ <laughs> ไม่ได้ดับไฟอนาคตมันหดหู่ถามว่าแล้วมันแก้ยังไง จริงๆมันแก้ไม่ยากเลยจริงๆ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันมีปัญหานี้มาก่อนเราตั้งนานแล้ว คืออย่าง Amazon เนี่ยค่าธรรมเนียม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เมืองไทย 20% เนี่ยยังถือว่าไม่สูงอ่ะฉะนั้นวิธีแก้คือทำยังไงฮะ ข้อที่1ฮะ เมื่อแพลตฟอร์มค่าธรรมเนียมแพง ตอนนี้จะเป็นยุคที่ Facebook กับ Google Ads จะกลับมายิ่งใหญ่ Facebook Google Ads แล้วก็ TikTok ปกตินะ ไม่ใช่ TikTok Shop จะกลับมายิ่งใหญ่เพราะว่าเรายิง ad ปกติอะได้กำไรเยอะกว่า ยิง ad ปกติคือเรายิง ad ผ่าน Facebook กับ TikTok เนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเรามาปิดการขายใน LINE Ad มันได้กำไรเยอะกว่า net net ยิ้มยิ้ม สองคนที่จะอยู่รอดได้ใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เนี่ยต้องทำ Own Brand เท่านั้นคำว่า Own Brand คือแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งมีกำไรเพียงพออย่างเช่น เราทำสินค้ามาชิ้นหนึ่งเนี่ยต้นทุนมันไม่เกิน 15% เนี่ยโอ้โห วางขายยังไงก็กำไร แต่การที่เราจะไปเอาของคนอื่นมาขาย แล้วต้นทุน 15% ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นผมถึงบอกว่า Own Brand เท่านั้นที่จะอยู่ได้ ดังนั้นฮะหัวใจสำคัญของยุคนี้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จคือหาสินค้าครับ หาสินค้าเนี่ยเป็นหัวใจหลัก อันดับหนึ่งเลยที่เราต้องรู้ว่าเราควรจะขายอะไรดี มันถึงจะกลับมาประสบความสำเร็จได้ และยุคนี้การที่จะหาสินค้าขายได้เนี่ยมันต้องใช้โปรแกรมให้เป็น ไม่ว่าจะเป็น Seller Spike Kalodata Exploding Topic Shopdollar คือโปรแกรมเมืองนอกเนี่ยมันเยอะมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าผมสอนทุกโปรแกรมที่ทุ่งคุหมดเลย ถ้าใครเคยมาเรียนเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆการหาสินค้าเนี่ยไม่ยาก มันยากเพราะเราไม่รู้โปรแกรมที่จะใช้หาสินค้านั่นเอง ยุคต่อจากนี้จะเป็นยุคที่คนรวยจะกลายเป็นกลุ่มเล็กๆ กระจุกอยู่แล้วก็เรียนรู้กันเองคุยกันเองมีไลน์กลุ่มมีสังคมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ยุคสมัยก่อนที่บอกว่าใครๆก็รวยได้ แต่เป็นยุคที่เราต้องลงทุนกับตัวเองก่อน ก็คือลงทุนเรียนหนังสือก่อนหาความรู้ก่อนจะเรียนกับผมหรือเรียนกับใครก็ได้ แต่เราจำเป็นต้องมีความรู้ เพื่อให้เราสามารถอยู่รอดได้ในยุคอีคอมเมิร์ซที่มันยิ่งใหญ่ คือเราต้องเข้าใจนะ ยุคสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นออฟไลน์ ยุคนี้มันเป็นออนไลน์ ยุคต่อไปมันก็เป็นออนไลน์เหมือนเดิม คือมันไม่มีทางว่ายุคสมัยก่อนเป็นออฟไลน์ ยุคนี้เป็นออนไลน์ ยุคต่อไปมันเป็นออฟไลน์ มันไม่ได้ อินเทอร์เน็ตมันไม่มีช้าลง มันมีแต่เร็วขึ้น คนมันไม่มีจากขยันมาขี้เกียจ คือขี้เกียจออกจากบ้านน่ะสั่งออนไลน์ดีกว่า แล้วกลับไปขยันเหมือนเดิม ไม่เอาละออนไลน์ไปซื้อที่หน้าร้านดีกว่า มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหม ฉะนั้นยังไงออนไลน์ก็จะอยู่กับเราจนวันตาย คุณต้องเข้าใจมัน นั่นต่างหากที่สำคัญที่สุด ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำได้ดั่งใจหวังนะครับ ขอบคุณครับ